ยามใดเธอเห็นคนตาบอดหูหนวกเธออย่าไปรังเกียจจงสรุปลงได้ในวัฏสงสารเพราะกรรมเป็นเหตุเราเองก็เคยตาบอดหูหนวกเช่นนั้นมาบ้างแล้ว จงสงสารเขา อาตมาก็สงสาร ท่านบอกว่าพ้นจากสัตว์แล้วกรรมยังมีอยู่ก็มาเกิดเป็นมนุษย์ตาบอดหูหนวก ถามว่า ไปอยู่ไสมาเนี่ยก่อนสมัยไปอยู่กรุงเทพ19 ปี ไปอยู่ที่ปากเกร็ดนี่9 ปี อาตมาถามว่าเห็นไหมล่ะปากเกร็ด บอกว่าสัน อยู่ปากเกร็ด9 ปีไม่เคยเห็นปากเกร็ด อยู่กรุงเทพทั้งหมด19 ปีไม่เคยเห็นกรุงเทพ อาตมาถามว่าเจ้าเชื่อบ่ล่ะว่ากรุงเทพ มีตัวผมอยู่18-19 ปีผลประสัน นั้นยังเป็นความเข้าใจถูกของตาบอดแม้เขาไม่เห็นกรุงเทพเขาก็เชื่อว่ากรุงเทพมี แต่คนตาดีไม่เคยเห็นนรกสวรรค์ไม่เห็นชาติก่อนชาติหน้าจะปฏิเสธว่ามันไม่มีเพราะเหตุแห่งไม่เห็นเนี่ยใครจะโง่กว่ากัน กับตาบอดอยู่กรุงเทพไม่เห็นกรุงเทพแต่เชื่อว่ากรุงเทพมี